สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทดสอบ เครื่องเสียงพร้อมด้วยตู้ลำโพงจากร้าน Tommy Electronic แล้วก็ Tiggersound จากเชียงใหม่นะครับ วันนี้พบอยู่กับผมทีมงานอ้นมิวสิกนครปฐมนะครับ วันนี้ได้รับโจทย์มาคือลูกค้าอยากให้ทดสอบ Power Amp 4 Channel พร้อมด้วย cross 2 ทางครับเป็น cross over แบบอนาล็อกนะครับ เป็น cross 2 ทางของ T.Acoustics ครับของคุณทอย คุณทอยร้าน Tommy Electronic อยู่ที่สันป่าตองเชียงใหม่นี่เอง แต่วันนี้ผมใช้ Power Amp 4 Channel ของ T.Acoustics ครับ เป็นช่องละ 800 วัตต์ รุ่น T.Acoustics S4950 ครับ วันนี้ใช้อุปกรณ์ตู้ลำโพงเป็นตู้ sub E210 SK พร้อมด้วยตู้เสียงกลางแหลมใช้ DSR8 ครับ เป็นตู้รุ่นใหม่ของทางร้าน ซึ่งตัวนี้ใช้ดอก Kevlar carbon fiber ครับ ขนาด 8 นิ้ว ตัวนี้จริงๆมันเป็นตู้ full range ครับ แต่ว่าวันนี้เอามาทำเป็นกลางแหลม เพราะว่าลูกค้าอยากให้ลองให้ฟังครับ เพราะว่าลูกค้าจัดชุดนี้ไป แล้วก็จะให้ทดสอบการต่อ power amp พร้อมด้วย cross 2ทางครับ ครับ เรามาดูอุปกรณ์กันเลย วันนี้ระบบ cross 2ทางครับ ก็จะต้องใช้สายสัญญาณที่ต่อจากหลัง cross ไป power amp ครับ 4 เส้นคือเสียงกลางแหลม 2 เส้น เสียง sub bass อีก 2 เส้นครับ ดูด้านหลัง cross ก่อนเราจะใช้สายสัญญาณทั้งหมด ถ้ารวมจาก mix เป็นรวมจาก mix เราใช้สายสัญญาณทั้งหมด 6 เส้นครับ เป็นสายสัญญาณแบบ XLR หัวท้ายเดี๋ยวเรามาลองต่อคร่าวๆให้ดูก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ ว่าต่อประมาณยังไง หลัง cross นะครับ เราก็ต้องใช้สายสัญญาณทั้งหมด 6 เส้นครับ มันจะมีถ้าต่อเป็นระบบ2ทางให้เราดูตัวหนังสือแถวบน แถวบนจะเขียนว่า input ตัวนี้ดูฝั่งนี้ว่าแสง input คือขาเข้าออกมาจาก mix วิ่งมาเข้าช่องนี้ ซ้ายขวาเหมือนกันครับ มี2ช่องซ้ายขวา input เข้าช่องนี้พอมีเข้าแล้วก็ต้องมีออกออกมาเป็น low สองทางก็จะเป็นออก low กับกลางแหลม low กับ mid high ดูแถวบนไว้ low อันนี้ไปที่ตู้ไปที่ amp ไปที่ power amp ข้างที่ขับ sub I high ตัวนี้ไปข้าง power amp ที่ขับเสียงกลางแหลม เหมือนกันครับสองข้างต่อเหมือนกันพอออกจาก cross มาแล้ว ก็มาที่หลัง power amp ครับไอสายสีม่วงนี่มันเป็นสายสัญญาณเสียง low เสียง low ผมเอามาเข้าช่อง channel ที่1กับ channel ที่2สายสีน้ำเงินนี้มันออกมาจาก cross สัญญาณช่องเสียง high กลางแหลม ในระบบ cross สองทางครับ high มันจะเป็นสัญญาณเสียงกลางแหลมมา ผมก็เอามาเข้าช่อง3กับ4 ส่วนเจ้าสาย ลำโพง Speakon นี่คือ อันนี้ น้ำเงินนี่วิ่งไป ตู้ sub ดำนี่ไปที่กลางแหลม การปรับคร่าวๆคือ input ขาเข้าเนี่ยครับ เราดูฝั่งเดียวพอ มันเหมือนกันทั้งสองฝั่ง input ขาเข้าจะคุมสัญญาณเข้าให้ดังเบา ในที่นี้สัญญาณ input ไม่ควรเอาเข้าแรงมากเกินครับ ผมจะปรับไว้ประมาณ 50-60% ไอ้ knob ตัวที่2ก็คือ เป็น frequency หรือปรับความถี่ ความถี่ในที่นี้มันจะรวมกันครับ กลางแหลมกับเบสอะ ถ้าเราหมุนไปทางขวามันจะเป็นแข็งๆความถี่จะสูงขึ้น หมุนทางซ้ายความถี่จะต่ำลง ในที่นี้ผมหมุนไว้ประมาณสักต่ำกว่า140 1ขีด ตัว knob ถัดมาก็เป็น gain ของเสียง low เราเปิดตัวนี้ปุ๊บ low มันก็ดัง ไอ้ knob ตัวถัดมาเป็น gain ของกลางแหลม เสียง high ถ้าเราเปิดนี้กลางแหลมก็ดังประมาณนี้ แล้วที่ power amp ก็เมื่อกี้ที่เราต่อไว้ สัญญาณไปเข้าก็เราเปิดช่องไหน เสียงนั้นก็จะดังครับ เมื่อกี้เอาเสียง low ไปเข้า1 2กลางแหลมไปเข้าช่อง3 4สองครั้งนี้ปรับเหมือนกันครับ ถ้าอยากให้เบสดัง เราเร่ง low ปุ๊บมันก็จะดังเลย แล้วเราดันจาก mix ส่งมาแล้ว เร่ง low ปุ๊บเบสดัง เร่ง high ปุ๊บกลางแหลมดัง คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงกัน ฟังเพลงยอดฮิตแล้วกัน เดี๋ยวให้ลองฟัง คอร์ดดูว่าเวลาปรับให้มัน ปรับแล้วมันเป็นเสียงมันจะเปลี่ยนยังไง ถ้าเราหมุนไปทางขวาเสียง low กับเสียงกลางแหลมก็จะแข็งขึ้น เสียงกลางก็จะใสขึ้น หมุนปุ๊บแล้วเสียง low มันจะแข็งเลย มันเป็นย่านความถี่สูงนะครับมันไปทั้งกลางทั้งเบสพร้อมกัน อันนี้ผมเปิดเฉพาะตู้เบสตู้เดียว ตู้ sub ถ้าหมุนไปทางขวาปุ๊บมันจะเป็นเสียงกลางเสียงแข็งๆความถี่จะสูงขึ้นเลย อันนี้ตู้เบส ถ้าหมุนสุดเลยตู้เบสก็จะกลายเป็นกลางแหลมไปเลย ถ้าหมุนกลับมาทางซ้ายก็จะต่ำ ลงลึกมาเลย ผมจะใช้อยู่ประมาณ ต่ำกว่า140ขึ้นหน่อยประมาณ100นิดๆมันก็จะพอดีประมาณนี้ครับ เสียงโลก็จะได้ประมาณนี้ เสียงกลางแหลมก็จะ ไปด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ ลองฟังเสียงกลางแหลมดูถ้าเราหมุนทางขวากลางแหลมก็จะใสไปเลย หมุนทางซ้ายก็ทุ้มเลย ตัวนี้ไว้อ้าวผิดตัว เนี่ยกลางแหลมก็จะใสไปเลยหมุนทางซ้ายมากลางแหลมก็ทุ้มเลย หมุนทางขวาจะแข็งแข็ง หมุนทางซ้ายจะทุ้ม มันจะไปพร้อมกันทั้งเบสทั้งกลางแหลม โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงครับเพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนโอเคเดี๋ยว จะตัดต่อให้มัน พยายามจะรวบรัดมากที่สุดครับครับผมวันนี้ก็ต้องขอจบการทดสอบ การต่อ crossover พร้อมด้วย power amp 4 channel กับตู้ ลำโพง E210SK แล้วก็ตู้ เสียงกลางแหลมเป็น DSR8 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ